เอาใหม่ครับพูดคําว่าปรับระดับเสียงของ oh. การแจ้งเตือนเป็นสูงเปอร์เซ็นตทีนี้ก็ไปที่ปิดนันเลเตอร์ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ปิดนันเลเตอร์ไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไปที่โปรแกรมของเราที่เรามีนะครับโปรแกรมเสียงนะครับก่อนที่จะไปที่อื่นนะครับเราต้องนี่ครับผมต้องถอดตัวนี้ออกก่อน เพราะว่ามันเสร็จแล้วครับผมถอดออกได้เลยนะครับตอนนี้จะสังเกตเห็นมีบล็อกอัพขึ้นมาบนขวามือนะครับเอ้ล่างขวามือล่างจอนะครับผมร่างขวามือล่างจอของคอมตัวนี้นะครับไม่ต้องสนใจนะครับผมให้เราปิดไปก่อนนะครับหรือว่ารีสตาร์ทเครื่องไปก่อนก็ได้ครับครั้งหนึ่งนะครับผมกดอ่อ วิดีโอไดก่อนนะครับแล้วก็ไปหาคําว่าแล้วก็กด Alt+F4 นะครับไปแล้วก็กดตัว R ครั้งหนึ่งนะครับแล้เ Enter เพื่อจะให้เครื่องเขา restart เครื่องนะครับ reboot เพื่อเตรียมพร้อมนะครับแล้วเราก็จะไปปิด UAC กันนะครับผมรอสักครู่นะครับให้เครื่องเรา reboot ของเขาก่อนนะครับ ความช้าความเร็วนะครับอยู่กับคอมของเพื่อนๆนะครับว่าคอมเพื่อนๆจะช้าจะเร็วแค่ไหนนะครับผมคลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยสามคลิปแล้วนี่แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเมมเราเยอะไม่ต้องกลัวครับะนะครับมีหน้าจอเปิดมาเปิดขึ้นมาแล้วรอสักครู่นะครับเพราะว่าวินโดว์ตัวนี้นะครับเวลาลงใหม่ๆเขาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับก็จะให้เรา ต้องรอหน่อยนะครับผมเพราะคอมผมก็ช้าด้วยนะครับถ้าคอมเจนใหม่ๆหรือว่าเป็นฮาร์ดดิสตัวใหม่ๆเขาก็น่าจะโอเคขึ้นกว่านี้เนาะตอนนี้ ออมเรามันช้านะครับก็ต้องทําใจนิดนึงนะครับแล้วคมนี้ตอนนี้เปิดขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็จะไปตั้งค่ากันนะครับผมโปรแกรมเราอยู่ได้ดีครับไปที่ได้ดีครับผม เอใหม่นะครับต้องรอเสียงก่อนนะครับอืมโอเคครับผมตอนนี้ได้ดีผมผมขึ้นมาแล้วผมจะไปเรียกไว้อ่าไม่ใช่ไว้นะครับผมจะไปเรียก NVDA นะครับโปรแกรมสำหรับคนตาบอดมาใช้งานนะครับกดตัว N ครับผมกดตัว N อ,อีกรอบหนึ่งครับไป NVDA แล้วก็รอสักครู่ ขาขยหน้าขายตาจริงๆมาแล้วครับผมรอสักครู่นะครับระบบอ,อาจจะช้านิดนึงนะครับ wait โอเคเสียงนี้มันจะกระตุกหน่อยนึงนะครับผมจะขออนุญาตใช้เสียงไอเลควนนะครับ Select IBM TTS โอเค IBM TTS ผมจะใช้ตัวนี้นะครับวิธีการเรียกใช้นะครับก็กด Control Insert ค้างไว้นะครับแล้วก็กดตัว S นะครับผมแล้วก็ in, แล้วก็เลือกนะครับ Microsoft IBM TTS eSpeak IBM IBM TTS eSpeak IBM TTS โอเค Enter ครับผมโอเคครับผมเสียงนี้อาจจะฟังยากๆหน่อยนะครับ อ่ะไม่อยากสำหรับคนที่ใช้คอมเป็นนะครับผมออกมาครับออกมาเสร็จแล้วให้เราไปที่วิดีโอเอ็มนะครับผม เอ่นเ n อร์ครับผมรีไซเลเนม่อบล็อกมาก่อนครับผมกลับมาก่อนหาคอนเทนเนอร์พารแนลครับผมโอเคครับผมเมื่อเราเจอคอนเทนเนร์พาร์แนลเนี่ยก็เอนเตอร์ครับผม ก,กเเเ็เลือดเลือดลูกศรลงมาครับผมโอเคครับผมไปที่ clock and region นะครับก็คือตรงนี้ตั้งค่าเวลาและภาษาครับผม enter ครับ time time อ่าแถบไปหนึ่งครั้งครับ set t time อโอเค set and time Monday spacebar ครับ Date and, time. date and Time Time 12.01.10 PM Time Zone UTC 8 O'clock Pacific Time U.S. and Canada Daylight Saving Time e n d s on Sunday November 7th 2021 a to 2 AM The clock is set to go back one hour at that time Change Date and Time Alt plus D Change e n d d and Time s ับเบ็ดบายครั้ s หนึ่งครับ Date and Time Settings Set the Date and Time Date Time Change Calendar Settings Browse and Select Appropriate Time Frame Sunday August 22nd 20 Hour Multiline Selected 12โ oh, อตรงนี้ให้ตั้งเวลาก่อนนะครับเรายังไม่ต้องตั้งก็ได้ครับผม My n u t e Multiline Selected 01 Second multi line selected 39. Time marker PM PM. Change calendar settings. อ่ะเราไปเช็งคาลินเตอร์เซตติ้งก่อน okay. แล้วก็ c ั n <An sel. S 1> เซิเลไปก่อนนะครับผมเป็ยัง้องตั้างเราแถมกันครับ เชียงคำโซนไปก่อนนะครับผมตอนนี้เรายังไม่ต้องตั้งเวลาครับกดตัว N ครับผมให้มันลงมาอยู่ท้ายสุดครับแล้วล,ลุกขึ้นไปหาคำว่า7จ็ดโมงปังกอกฮานอยนะครับ 7 o'clock, Krasnoyarsk, UTC plus 7 o'clock, Aft, UTC plus 7 o'clock, Harbaugh, Dorm, UTC plus 7 o'clock, Bangkok, Hanoi, Jakarta, ah, uh, Bangkok, Bangkok, Hanoi, Jakarta, ah, uh, okay, okay, let's tap, okay, a okay, date and time, date and time, time, 2 o'clock, a.m., time zone, UTC plus 7 o'clock, Bangkok, Hanoi, Jakarta, daylight saving time is not observed by this time zone, change time zone, O plus Z. Okay. Oh, okay. Again, Clock the region. Set the time, Wait, time. We'll Change the time zone. Add clocks for different time region customize settings for the display. Change date time or number formats. Search box search control address up and of the control panel o. plus a arrow. Address and search box search control panel both system and security network and internet check hardware program user appeared date, Set the time and date. Change the time Add clocks for different region customize settings for Okay, we get we can space region Format language preferences 8 slash 23 slash 2021 long date Monday August 23rd 2021 short time 203 a.m. long time 20318 a.m. format English United States match windows display language recommended collects all plus F. Got T up T to shelter T to shelter T Tit Tagic So T Tamil T Tamil T Tamil Singapore T Tamil Sri Lanka T Tasselak Niger T Tatter Russia T Tolu India T T Zo and T T Z T Tide Thailand I'll Kapong T Thailand Quantum Tap N Krank

Space. Change regional options. Would you like to apply your region and language changes? To ensure that the computer reflects these changes, we recommend that you apply them before making any further system changes. Apply. Apply the Kapom. Space. Region. Administer region settings. Select with language. System locale. To use display and text and programs that do not support a micro. This setting affects all user accounts on the computer. Current system locale. English. United States. Collapse all plus C. Tajik. T. Tamil. T. Tamil. T. Tatter. Russia. T. Telugu. India. T. Thai. Thailand. Okay. Kapom. Thailand. แล้วก็กดคอนโทรลค้างไว้แล้วก็กดแท็บครับกดคอนโทรลแท็บค้างโอเคครับผมโอเคไปเลยครับโอเคครับผมรีสตาร์ทน o ครับผมอินเตอร์ครับรอเครื่องเขาเรีสตาร์ทก่อนนะครับตอนนี้ มา,มาเจอกันอีกแล้วครับผมปรับระดับเสียงของการแจ้งเตือนเป็นสูงเปอร์เซ็นต์ไปที่การตั้งค่าภาษาเราต่อครับกดไปเลือกออโปรแกรมเสียงเราใช้งานก่อน โอเคครับผมทีนี้เราก็ไปเลือกอออกไปก่อนครับใน F ี้ F4 กด C ครับเอ้ยไม่ได้ Microsoft e s k Recycle Bin One เข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับเพราะเราต้องกดแบกออกมาหนึ่ง C กด C C Enter ครับด Recycle Bin Control Panel s e a กด Category appearance and personalization. Check clock and region. Change the date, time, and time zone for your computer. Space. Date and time. Set the date, time, and time zone for your computer. Set the time and date. Change the time zone. add Clocks for different time zones. Region. Customize settings for the display of languages, numbers, times, and dates. space Region. Formats. Language preferences. Twenty three eight slash twenty five sixty four long date. Twenty three circumflex O circumflex sectionium lao symbol aq twenty five sixty. ตรงนี้มันจะอ่านภาษาไทยนะครับให้เรากดเลือกภาษาไทยมาใช้ครับเพื่อเป็น Select Synthesizer Synthesizer IBM TT Microsoft s Nuance Vocalizer Expressive 2.2 Windows 1.4 Voices Nuance Vocalizer Expressive 2. I e n t e r ครับมีจัง Format Language Preferences 23/8/2564 Long Date อ่แทบไปครับ Language Preferences แทบไปครับ,บ,รบ Date and Time Formats Short date D slash M slash III I collapse long date colla <times> time, HMM collapsed alt plus Short time H M M collapsed alt plus A long time H M M S S collapsed alt plus O first day of week Done collapsed alt plus W <times> Additional settings Alt plus D Addition on stink bha, Space Customize format positive 123,456,789. No of digits after decimal. 2 collapsed Type alt. Out. Digit grouping symbol. Collapsed. Type alt. Out. Digit grouping. 123,400. Negative sign symbol. Collapsed. Type alt. Negative number format. Minus 1.1 1. 1. 1. collapsed alt plus t. Type Display out. leading zeros. 0. 0.7 collapsed. List separator. Collapsed. Alt plus l selected. Measurement system. Metric collapsed alt plus m. Type Standard out. digits. Collapsed alt plus s. Type Use native digits. Never collapsed alt plus u. We <theimward> set alt plus R. App, okay. Tab right Cancel. Cancel me con uh, uh, Region. Formats language preferences 23 slash eight slash two. Okay. Uh formats language preferences 23 slash eight slash two thousand five hundred sixty-four long date. Twenty-three. Seeing <theimward> how Short time. 211 long time. Two hours, eleven minutes, and fifty seconds. Okay. タタ okay. Cancel. Format selected. Format language preferences 23 language preferences. <laughs> Space. settings. settings. windows display language. windows display language english. united states. collapsed. preferred languages. add a language. <laughs> english. united states. language pack installed. text to speech installed. speech recognition installed. related, <laughs> related settings. administrative language settings. date, time and regional formatting. <laughs> spelling, typing and keyboard settings. Uh, and keyboard settings. Space, typing, spelling, autocorrect misspelled words pressed. Highlight like misspelled words pressed. Typing, show text suggestions as I type on the software keyboard pressed. Add a space after I choose a text suggestion pressed. Add a period after I double tap the space bar pressed. How AI has helped you, typing insights. Hardware keyboard, show text suggestions as I type not pressed. Autocorrect misspelled words I type not pressed. <laughs> Multilingual text suggestions. Show text suggestions based on the recognized languages you're typing in, not pressed. <laughs> More keyboard settings. Make my keyboard focus easier to see. Advanced keyboard settings. Advanced keyboard setting space advanced keyboard settings. Home. Override for default input method. Override for default input method. Use language list. Recommended. Switching input methods. Let me use a different input method for each app window not checked. Use the desktop language bar when it s available not checked language bar options tabby input language hotkeys tabby energy panel done t close the panel automatically after an input. get help get help home override for default input method override for default input method use language list recommended Collapse. switching input methods let me use a different input method for each app window not checked use the desktop language bar when it s available not checked language bar options language bar option so space text surfaces and input languages language bar language bar Ducked in the task bar checked alt plus d show the language bar is transparent when inactive not checked alt plus n Show additional language bar icons in the task bar not checked alt plus i Show text labels on the language bar checked alt plus e okay oh language bar selected language bar language bar Ducked in the task bar checked alt plus d show the language bar is transparent when inactive not checked alt plus n Show additional language bar icons in the task bar not checked alt plus i. Show text labels on the language bar checked alt plus e. Okay. Language bar. Show text labels on the language bar language bar. Floating on desktop checked ducked in the task bar checked alt plus e. Hidden checked alt plus h. Show the language bar is transparent when inactive. Show additional. Show text label language bar ducked in the task bar checked show the language. Show addition. Show text. Okay. Cancel. Space, space settings. Settings. Switching input methods. In options. 30 the 30 the Energy panel, done. T close the panel automatically after an energy has been get help, get help, home. Override for default input method. Override for default input method. Use language list, recommended, collapsed. Switching input methods. Let me use a different input method for each app window, not checked. Use the desktop language bar when it's available, not checked. Language bar options. Language bar option. Input language hotkeys. Input language hotkey, tab A. up energy panel done t close the panel off get help get help home okay get energy panel done switching input methods input language hotkeys space text services and input languages advanced key settings to turn off cats lock press the cats lock hotkeys for input languages action change key sequence alt plus c change key sequence okay advanced key settings hotkeys for okay cancel advanced key settings selected Advanced key settings to turn off caps lock. Hot keys for input languages action. Change key sequence alt plus C. Sp change. change key sequence. Okay. I okay. okay. Cancel. Switch input language. Not assigned not check. Switch keyboard layout. Not assigned not check alt plus O. Okay. Cancel. Switch input language. Not assigned not check alt plus N. Switch keyboard layout. Not assigned not check alt plus O. Okay. Cancel. Switch input language. Not assigned not check alt plus N. Ctrl plus shift check alt plus C. Left Alt plus Shift checked Alt plus L. Grave accent checked Alt plus G. Left grave accent checked Alt plus G. Okay, clear to me like Switch keyboard layout, not assigned, okay. Okay, it's a bit bad. Space text services and input language okay. Okay, it space settings, settings, switching input methods, energy panel, get help, override for default input method. Region language prep. Clock and region, desktop. โอเคตรงน,นี้ลองดูซิว่าจะเปลี่ยนภาษาได้หรือเปล่า Thai Thailand Thai Germany English United States US Thai Thailand โอเคสำเร็จครับผมต่อไปก็จะไปปิด UAC ครับ Start search search, search box b l a n k Sarai ฟอฟันอ๋อมันเป็นภาษาไทายอยู่ English United States us start search search box b l a n g e u, u account control set uh, change user account control enter <Y> ครับ unknown แล้วก็ลองเลื่อนลูสอรขึ้นลงดูครับ user account control settings 100เลื่อนลงมาครับอ่า uh, แถบไปหนึ่งครับงโอเคหนึ okay. Less FRF equals greater, tell me more about user account control settings less slash a greater, unknown. Nimroy. Ah, me now, Okay. Cancel. Less equals greater, tell me more about user account control settings less slash a greater, unknown. Underneath oh, -on. Capcom. User account control settings. Less equals greater, tell me more about user account control settings less slash a greater, unknown. Nimroy. <imitating> <imitating> โอเค okay. Cancel. Less than ตเท่ากั t เกรทเ Tell me more about user account control settings Less slash greater. Unknown. s ส s ลับเกร e เออร์ n ั n เนื่อยมันเลื่อนไม่ลงนะฮะนั้นอ่าเจ้าตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับเราต้องไปเลือกนักเล่นเตอร์มาใช้งานก่อน Starting Narrator dialog. u e Okay. Button Alt O User account controls okay. OK button. Okay. button. Okay. Notification level slider 100%. OK, 67 34 0. OK, see, okay. button OK, button. Secure desktop. User account. Link. Yes. Button. Yes. All. yes. All. Narrator dialogue. OK, okay. button. All. So Desktop narrator heading level 1 e exiting narrator exit ไปเลยครับเรียบร้อยการปิด UAC เราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับทีนี้ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมหยุดการบันทึก